สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดตรังที่ยังคงมาแรงและฮิตที่สุดในขณะนี้ก็คือเกาะกระดานนั่นเองนะคะ และก็ยังพีคไม่หยุดนะคะ พีคต่อเนื่องเลยค่ะ ติดท็อป สิบ Google Trend สองพันยี่สิบสาม แล้วนะคะ และคาดว่าปีใหม่นี้กวาดรายได้ถึง ห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะ ซึ่งล่าสุดสำหรับเกาะกระดานจังหวัดตรังนะคะ นอกจากจะติดอันดับชายหาดที่ดีที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสาม โดยเว็บไซต์ World Beach Guide แล้วนะคะ ล่าสุดยังติดอันดับ สอง ใน สิบ สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศใน หนึ่ง ปีกับการค้นหา Google Trend สองพันยี่สิบสาม ค่ะ โดยพบว่าล่าสุดที่ท่าเทียบเรือปากเมงนะคะ ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวเกาะกระดานกันอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลที่ใกล้ถึงเทศกาลวันหยุดยาวนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ นักท่องเที่ยวที่กำลังมองหาสถานที่น่าเที่ยวช่วงส่งท้ายปีเก่าและมองหาประสบการณ์ท่องเที่ยวแบบใหม่ๆ ปังๆ ต้องมาตรังหนึ่งในเมืองรองต้องห้ามพลาด เมืองรองที่ต้องมนต์เสน่ห์ทั้งเรื่องของศาสตร์และศิลป์อันน่าทึ่งน่าสนใจมากมายเลยค่ะ ที่ยังรอให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสแล้วที่พลาดไม่ได้เลยที่มาตรังต้องมากินของอร่อยค่ะ กับตรังยุทธจักรความอร่อยเสน่ห์อันดามันสวรรค์น่ากิน กินแล้วอร่อย กินแล้วสวย หุ่นดี กินแล้วสุขภาพดี กินยังไงต้องมาตรังค่ะ มาลองเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวแบบใหม่ๆ คูลๆที่จังหวัดตรัง มาเที่ยว มาช็อป มาชิม มาร่วมสนุกกับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรัง เพียงแค่นำใบเสร็จ ค่าที่พัก ค่ากิน ค่าเที่ยว ค่าเดินทาง ร้านคาเฟ่ ทุกประเภทในจังหวัดตรัง มูลค่าขั้นต่ำ สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ แลกรับไปเลยค่ะ ของที่ระลึกได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังอีกด้วยค่ะ ซึ่งทางคุณลดาวัลย์ช่วยชาตินะคะ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังบอกกับเรานะคะว่าสำหรับสถานการณ์การท่องเที่ยวในจังหวัดตรังได้รับการตอบรับที่ดีมาตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนนะคะ เนื่องจากว่าเกาะกระดานได้รับการยอมรับว่าเป็นชายหาดที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งทำให้กระแสเกาะกระดานดีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ และในขณะที่ทาง Google Trend ก็ยังเป็นชายหาดที่อยู่ในอันดับสองของนักท่องเที่ยวที่ค้นหาสืบค้นแหล่งท่องเที่ยว เพื่อที่จะใช้ในการเดินทางท่องเที่ยวค่ะ สืบหาข้อมูล แล้วตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสไปจนถึงต้นเทศกาลปีใหม่นี้ ห้องพักในจังหวัดตรังมีที่พักประมาณ ห้าพัน กว่าห้องนะคะ แล้วก็ที่พักตามเกาะแก่งต่างๆ ทั้งเกาะกระดาน เกาะมุก เกาะสุกร และเกาะลิบง หรือในพื้นที่อื่นๆ ได้รับการตอบรับที่ดีเลยค่ะ โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวในเกาะก็เริ่มเต็มแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ไปจนถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เพราะฉะนั้นการเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดตรัง ใครที่อยากจะมาเที่ยวสามารถซื้อแพ็กเกจ One Day Tour ได้แล้วก็สามารถมาพักที่บริเวณหาดปากเมงหรือในตัวเมืองตรัง หรือจะไปพักที่อำเภอกันตัง และสามารถมาร่วมเฉลิมฉลองเขาดาวปีใหม่ได้นะคะ เพราะว่าที่ทางเทศบาลนครตรังก็จัดงานเขาดาวไว้ต้อนรับค่ะ แล้วก็ยังมีงานเขาดาวที่เกาะสุกรด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เมื่อมาเที่ยวทะเลตรังแล้วนอกจากมีธรรมชาติอากาศที่ดีที่สุดแล้วนั้น ตรังก็ยังมีอาหารที่อร่อย ตรังยุทธจักรอาหารอร่อยยังเป็นเมืองสวรรค์ของนักท่องเที่ยวสายกินอีกด้วยค่ะ สำหรับปีใหม่นี้นะคะ คาดว่าเงินสะพัดในพื้นที่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทเลยค่ะ สำหรับการขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์ด้านการตลาดของการท่องเที่ยวจังหวัดตรังนั้นนะคะ จะประสบความสำเร็จได้ต้องเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน และผู้ประกอบการการท่องเที่ยว ในการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง และการดูแลเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว และในส่วนของการขับเคลื่อนด้านการประชาสัมพันธ์และการตลาด รวมไปถึงเจ้าของโรงแรมที่พักมัคคุเทศก์ทุกส่วนย่อมมีส่วนสำคัญค่ะ ในการที่จะดึงนักท่องเที่ยวเข้าพื้นที่ และการทำการตลาดที่จะแข่งขันกับจังหวัดที่อยู่รอบๆเรา รวมไปถึงประชาชนและจังหวัดตรัง พร้อมที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านอีกด้วยนะคะ
ค่ะสถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดตรังนะคะก็ได้รับการตอบรับที่ดีมาตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนนะคะเนื่องจากว่าเกาะกระดานเนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็นชายหาดที่ดีที่สุดนะคะจาก เว็บไซต์ของ world beach guide dot com ของอังกฤษนะคะหลังจากนั้นก็กระแสเกาะกระดานก็มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะคะ Google Trend ก็บอกว่าเกาะกระดานก็ยังเป็นชายหาดที่อยู่ในอันดับสองนะคะของนักท่องเที่ยวที่ค้นหาสืบค้นนะคะแหล่งท่องเที่ยวเพื่อที่จะใช้ในการเดินทางท่องเที่ยวหาสืบหาข้อมูลนะคะแล้วก็ในช่วงนะคะตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสจนไปถึงต้นปีใหม่นี้นะคะก็ที่พักในจังหวัดตรังมีประมาณ ห้าพัน กว่าห้องนะคะที่พักตามเกาะตามแก่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกาะกระดานนะคะเกาะมุกเกาะสุกรเกาะลิบงนะคะหรือในพื้นที่อื่นๆในพื้นที่จังหวัดตรังนะคะได้รับการตอบรับที่ดีโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวในเกาะนะคะก็เริ่มเต็มแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปค่ะของเดือนธันวานะคะแล้วก็ต้นปี มกราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงนี้การเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดตรังนะคะเราก็ยังมีที่พักบางแหล่งนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะมาเที่ยวเกาะกระดานหรือทะเลตรังนะคะก็สามารถซื้อแพ็กเกจ one day tour ได้แล้วก็สามารถพักบริเวณหาดปากเมงนะคะหรือว่าในตัวเมืองตรังนะคะหรืออำเภอกันตังนะคะก็ยังมีที่พักที่รองรับสำหรับท่านที่ยังไม่มีจุดหมายปลายทางไปที่ไหนเราอยากเสนอให้ท่านมาท่องเที่ยวทะเลตรังนะคะชายหาดที่ดีที่สุดแล้วก็ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วสุดท้ายก็มาเฉลิมฉลองนะคะ เขาดาวปีใหม่ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนครตรังนะคะก็จัดงานเขาดาวหรือที่เกาะสุกรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทะเลสวยแล้วนะคะบรรยากาศที่ดีแล้วแต่ตรังยังเป็นเมืองที่ ยุทธจักรความอร่อยเป็นสวรรค์ของนักกิน เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเฉลิมฉลองปีใหม่นะคะ ในจังหวัดตรังนะคะ ก็จะเจอกับอากาศดีๆนะคะทะเลที่สวย แล้วก็มีเมนูให้ทุกท่านได้มาเฉลิมฉลอง ไม่ว่าจะเฉลิมฉลองที่เกาะกระดานที่เกาะมุก หรือว่าจะเป็นซีฟู้ดที่เกาะลิบง หรือแตงโมที่เกาะสุกรนะคะ จังหวัดตรังพร้อมที่จะให้ทุกท่านนะคะ ได้มาเฉลิมฉลอง ความสนุกสนานต้อนรับ ปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะคะ
ตรังสตอรี่ รายงาน